นี่แม่ไก่มาแล้
เฮ้ยมาแล้ว
วใครอยากจะฟังยกมือขึ้น โอเค อ่ะไปนั่งที่เดิมซิที่ประจำอยู่ไหนคะ อ่ะพี่ธีมานั่งแล้ว มานั่งเลยแม่ไก่ขนแดง หมีหมีอยู่นั่นน่ะลูก ดูนะลูก จริงแม่ไก่ขนแดงถามเจ้าเป็ดว่าเธอจะช่วยฉันปลูกข้าวสาลีได้ไหมไม่หรอกเจ้าเป็ดตอบ แม่ไก่ขนแดงถามเจ้าห่านว่า ครับ แล้วเธอจะช่วยฉันปลูกข้าวสาลีได้ไหมอ่ะคุณห่าน ห่านตอบว่า ไม่หรอกฉันไม่ช่วยเธอหรอก โอ้เป็ดลูก เป็ดกับห่านครับ แม่ไก่ขนแดงก็ไปถามเจ้าแมวอีกนะแมวร้องไงลูก เงี้ยวแล้วหมูล่ะ หมูก็ร้องเมี้ยวเนาะแม่ไก่ขนแดงถามเจ้าแมวว่าเธอจะช่วยฉันปลูกข้าวสาลีได้ไหมเจ้าแมว เจ้าแมวตอบว่าไม่ช่วยหรอกฉันขี้เกียจจะตายแม่ไก่ขนแดงก็หันไปถามเจ้าหมูด้วยนะอุ๊ยมันมีเล่าไม่ได้เลยพี่ธี เจ้าหมูก็ตอบเลยทันทีเลยว่าฉันก็ไม่ช่วยหรอกฉันไม่ชอบปลูกข้าวสาลีสักหน่อยนึง โอเคแม่ไก่ก็เลยพูดว่างั้นฉันปลูกเองก็ได้แม่ไก่ก็ลงมือปลูกข้าวสาลีอย่างดีทุกวันเลย เอาไม่ฟังเหรอลูก ไม่เอาเหรอ ตกลงฟังไหม อ่ะฟังนะ ไม่นานต้นข้าวสาลีก็งอกงามเติบโตออกรวงออก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สีเหลืองอลาม ใครจะช่วยฉันเก็บข้าวสาลีบ้างไหมเนี่ย
เรื่องนี้มันเหมือนนิทานอีสปเรื่องไอ้นี่เลยอะ
ปิด
ตั๊กแตน
ปิด อุ๊ยอ่ะไม่เล่าแล้วไม่เล่าแล้ว พี่ธีดูพ่อทำอะไร
ไม่เล่าอ่ะลูก
แล้วพี่ไปดูสิ
ว้าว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  ไปฟังนิทานต่อดีกว่าพ่ออยากฟังนิทานน่ะ ไปบอกมามีน่ะ มามีเล่านิทานต่อ
คะ ให้มีเล่าไหม เล่าเหรออันนี้พี่ทีนั่งเลย
นั่งก่อนเร็วเร็วเร็วน้องพี่ไปนั่งข้างๆหมามีเร็ว พี่ไปนั่งข้างหมามีเร็วเล่าต่อแล้ว
มา แม่ไก่ก็เอาข้าวไปปลูกเลยลูกแล้วสักพักหนึ่งนะข้าวมันก็ออกรวงสีเหลืองอร่ามแล้วแม่ไก่ก็ถามทุกคนว่าใครสนใจช่วยฉันเก็บข้าวสาลีบ้างไหม เจ้าเป็ดเจ้าห่านเจ้าแมวแล้วก็เจ้าหมู หมูเป็ดลูก พูดพร้อมกันเลยว่าไม่ไม่ไม่ฉันไม่ช่วยเธอเก็บหรอก แม่ไก่ก็เลยบอกว่างั้นฉันเก็บเองก็ได้ แม่ไก่ก็เก็บข้าวสาลีอย่างทะนุถนอมเลยเมื่อเก็บข้าวสาลีเสร็จแม่ไก่ขนแดงก็ถามว่าใครจะช่วยฉันขนข้าวไปโรงสีบ้าง
จะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วเร็ว
เจ้าเป็ดเจ้าห่านเจ้าแมวเจ้าหมูก็ตอบว่าไม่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  ไม่มีใครฟังแล้ว งั้นฉันขนไปเองแม่ไก่ก็พูดขึ้นมาอีกขนข้าวไปโรงสีแล้วแม่ แล้วก็โมก ข้าวสาลีมาเป็นแป้งสาลี พี่ทีอยากดูไหมลูก มันมีเจ็บลูกไม่ใช่หนู นั่นนี่
พ่ออยากฟังให้จบด้วย
พี่ทีมาดูมา มีใครฟังแบบนี้แล้วด้วยแบบนี้ปิดร้านดีกว่า
เอาไม่มี เลยอย่าเพิ่งปิดลาสิเดี๋ยวพ่อเข้าไปฟังด้วย ไปฟังด้วยแน่แน่แน่อ่ะจะจบยัง
เมื่อกลับถึงบ้านแม่ไก่ขนแดงก็ถามว่าจะมีใครช่วยฉันนวดแป้งไหมพี่ทีมันนั่งนี่มาดูรูปลูก ทุกคนก็ตอบว่าไม่หรอกฉันไม่ช่วยหรอกฉันไม่ชอบทำอะไรแบบนี้เลยแม่ไก่ก็พูดว่างั้นฉันนวดเองแม่ไก่ขนแดงพูดแล้วก็นวดแป้งสาลีอย่างขมักเขม้น มันมีเปิดหน้าต่อไปแล้วนะ เมื่อแม่ไก่ขนแดงนวดแป้งเสร็จจนได้ที่พร้อมเข้าเตาอบใครจะช่วยฉันอบขนมปังบ้างทุกคนก็ตอบว่า ไม่ฉันก็ไม่ช่วยเธอเหมือนเดิมแหละ
นี่มา
สุดท้าย งั้นฉันอบขนมปังเองแม่ไก่ขนแดงพูดแล้วก็นำแป้งขนมปังเข้าเตาอบ ติ้ง อบขนมปังเสร็จแล้วขนมปังอบใหม่หอมฉุยเลยใครอยากจะกินขนมปังบ้างยกมือขึ้น
เอออยากกินขนมปังเหรอลูก
ทุกคนบอกว่าอยากจะกินหมดเลยฉันขอกินด้วยนะจ๊ะ โอ๊ย ปิด <laughs> มันมีขอเล่าบรรทัดสุดท้ายแล้วลูก เจ้าห่านเจ้าเป็ดเจ้าแมวและเจ้าหมูมองขนมปังตาละห้อยทุกคนได้แต่คิดว่าน่าจะมาช่วยแม่ไก่ขนแดงทำงานนะ ถ้าเป็นเด็กๆจะช่วยแม่ไก่ขนแดงทำขนมปังไหมจ๊ะ ช่วยไหมจ๊ะ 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 ช่วยไหมจ๊ะพี่น้องพี่ตอบมามีก่อนช่วยไหมจ๊ะ
สรุปยังไงจบยังไง
จบแล้วจบแล้วจบเลยกินขนมหมดเลยอร่อยจัง
กินคนเดียวหรือว่ากินแบ่ง
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้บอก
โอเคสนุกจังเลยสนุกไหม พี่สนุกไหมลูก สนุกไหมลูก
สนุกไหมครับ
พี่ ชอบให้หม่ามีเล่านิทานไหม เฮ้ย
บอกน้องเงียบๆน้องเงียบๆบอกสิ
น้องเงียบๆหน่อยปอบน้องหน่อยเร็ว
น้องเงียบๆโอโอ
โอ้โอ โอ้โอ้น้องหน่อยเร็ว
โอโอ โอ้ย มันมีไปเปลี่ยนเล่มใหม่มา โอเคนะ โอ้โห ยืนใกล้ไปพัดไม่ได้ลูกถอยไปอีกถอยถอย ทำตาปิ๊บปิ๊บดีไหม เย็นไหมครับ พี่ทีเข้ามาใกล้เกินไปเดี๋ยวมันตีหน้าลูก
โวยวายทำไมลูก
อุ้ย โอ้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  มันมีเป่าให้
ป่ะมามีไปเปลี่ยนเล่ม
มันมีเปลี่ยนเล่มแล้วมีไปเปลี่ยนเล่มแล้ว มันมีว่ามันมีนะ เอาหมอนมาให้ลูกนอนด้วยดีกว่า
บ๊ายบาย